When the snow begins to fly above the smoky, smoky sky, you came along like a snowflake and brightened up my day. There is just one thing I need on this snowy winter day. Call me a fool to love you, but I want.
สวัสดีค่ะ จิงโจ้นะคะ ก็วันนี้นะคะ จิงโจ้มีของมาเห่อให้เพื่อนๆดูกันอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้มาเห่อธรรมดา เพราะว่าเราจะมาเห่อของเปิดของพร้อมกับแต่งหน้าลุคนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ซึ่งของที่โจ้จะเอามาเห่อเพื่อนๆวันนี้นั้น มันคือ นี่ค่ะ เป็น MAC ที่ collaboration กับคุณแม่ Mariah Carey นั่นเองค่ะ ซึ่งหลาย collection ของ MAC ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีน้อยมากที่สามารถแบบ impact กับโจ้นะคะ เรื่องแพ็กเกจเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดของ MAC ที่ทำให้โจ้รู้สึกว่าโจ้อยากซื้ออยากแบบเก็บให้ของเขาให้ครบเนี่ย คือ Cinderella ค่ะ ช่วงที่เขามันมีหนังเป็น Cinderella ใช่ไหมคะ แล้วมันทำ collaboration กับ MAC แล้วคือตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยค่ะ คือโจ้มีไปร้าน MAC ด้วยนะ แล้วก็ยังมีของด้วยนะ แต่โจ้ก็เห็นแล้วก็แบบคือตอนนั้นเราไม่ได้ชอบ Cinderella มากไงเราเฉยๆ ตอนนั้นยังไม่ได้ดูหนัง พอดูหนังเท่านั้นนะคะคุณคะอุ๊ยอยากได้มากเลย กลับไปอีกทีนึงหมดแล้ว คือหมดหมดจริงๆ แบบหมดจริงๆอะแล้วพอไปดูในเน็ตจะสั่งซื้อทางเน็ตก็แพงแบบโหอัพราคากันสุดยอดมากก็รู้สึกเออถ้าฉันจะซื้อในราคาเท่านี้ก็ไม่เป็นไรอะบายก็ได้เราผิดพลาดเองนะคะ ครั้งนี้ค่ะพอเจอ collection นี้โจรู้สึกว่าโจจะไม่ให้มันผิดพลาดซ้ำสองอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เจอแพ็กเกจ ดูลิปสติกอันนี้สิคะนี่ลิปสติกโอ้โหเพชรกี่กะรัตคะคือเห็นเรารู้สึกว่าโจต้องได้โจต้องต้องซื้อมาให้ได้แล้วก็แบบไปจองก่อนล่วงหน้านะคะแล้วโจก็คือได้เนี่ยมาตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมแล้วแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะคะคือจริงๆตอนนั้นอยากทำให้เพื่อนดูมากเลยเผื่อเพื่อนๆจะได้รีบเอาไปแบบตัดสินใจว่าซื้อดีหรือไม่ซื้อดีแต่ว่าพอดีโจมีติดไปเที่ยวพอดีนะคะก็เลยแบบไม่ได้ทำวิดีโออัพออกมาในทันทีนะคะนี่ก็กลับมาเรียบร้อยก็เลยรีบกลับมาทำวิดีโออันนี้ให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะนี่นะคะเดี๋ยวโจจะมาเอ่อสวอชสีให้เพื่อนดูพร้อมทั้งเอา makeup พวกนี้เนี่ยมาแต่งหน้าในลุคนี้เลยนะคะ สิ่งที่โจ้ได้มานะคะโจ้ได้มาทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะคะเอาเป็นแปรงก่อนละกันเนาะคือเลือกซื้อแปรงเพราะโจ้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เก็บได้นานเหมือนแบบถ้าเราใช้ดีๆนะคะมันจะอยู่ได้นานกว่าพวกลิปสติก blush on อะไรพวกนั้นอะไรอย่างนี้ก็เลยซื้อแปรงมาทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะคะเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะอันนี้จะเป็นแปรงอายแชโดว์นะคะตัวนี้จะเป็นสองสามเก้า เอส อี Eyeshadow Brush นะคะ มาดูในกล่องกันดีกว่านี่ขอถามแปรงแต่งหน้าจำเป็นต้องสวยเลิศขนาดนี้ไหมก็คือแพ็กเกจมันสวยงามมากแบบเป็นเพชรมุ้งวิ้งอย่างนี้นะคะอันนี้จริงๆมันเป็นสีขาวนะคะแต่พอดีโจ้ใช้แต่งตาไปแล้วนะคะมันเลยจะเป็นสีดำแต่ตอนแรกคิดเยอะมากเพราะรู้สึกแปรงมันแพงอะแล้วแบบหรือจะเอาไปซื้ออันอื่นดีอะไรอย่างเงี้ยมันมีครั้งเดียวใช่ปะก็รู้สึกว่า แปรงมันเก็บได้นาน ถ้าเราใช้ดีๆ แบบบางทีอาจจะได้ทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตั้งโชว์ไว้ก็ได้ ก็เลยแบบซื้อมานะคะตัวนี้ <laughs> ต่อมานะคะ อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็น หนึ่งแปดสาม เอส อี Buffer Brush นะคะ มันจะเป็นเหมือน Kabuki Brush นะคะ นี่หัวตัดอย่างนี้มันน่ารักมากเลยอะ คือตอนที่โจ้ดูรูปในเว็บตอนที่แบบก่อนจะสั่งจองอะนะคะ ตอนแรกคิดว่ามันจะใหญ่แบบต้องเป็นแปรงที่ใหญ่แน่เลย ปรากฏแบบ โอ้ยไซส์แบบน่ารักมาก ลุคแบบเล็ก แล้วคือพกพาสะดวกด้วยนะ เพราะว่ามันมีกล่องมาให้อย่างนี้ข้างในด้วยแบบเอามาใส่ มัน glitter อ่ะ มัน มันสวยอ่ะ มันตั้งไว้แบบเดี่ยวๆก็สวยงามแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถัดจากแปรงนะคะ ก็มาต่อกันที่ Eyeshadow ค่ะ อันนี้จะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะ ชื่อ palette ว่า It's Everything นะคะ คือเอาจริงๆแค่กล่องก็กินขาดแล้วนะคะ glitter ตั้งแต่ข้างนอกกล่อง คิดว่าจะเก็บกล่องนี้ไว้ด้วยนะคะ คือกล่องมันสวยงามมากเลย โดยที่มันจะมีสี Diamond Butterfly I Give My All Twins แล้วก็ Image of Rapture นะคะ ซึ่งจริงๆมันจะมีอีก palette นึง มันจะเป็นสีทองทองโทนแบบส้มๆนะคะ ซึ่งโจรู้สึกว่าสีแบบนั้นเนี่ยมันเหมือนหาที่ไหนก็ได้อะมันเป็นสีที่เหมือนเราเคยเจอแล้ว เป็นสีที่ไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่อะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาสวอชสีให้ดูก่อนเนาะ สีที่มันอ่อนสุดใน palette นะคะ ก็จะเป็น glitter วิงวิงอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นสีออกเทาๆนะคะ เป็นสีเทาที่สวยงามมาก แบบหาใน palette อื่นไม่ค่อยเจอนะคะ แล้วก็อีกสีนึง อันนี้จะเป็นออกน้ำตาลแดงๆ เบอร์กันดี้ม่วงๆ หลายๆสีรวมกัน อธิบายไม่ถูก เดี๋ยวสวอชให้ดู นี่นะคะ ก็สีมันออกแบบน้ำตาลแดงๆหน่อย แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นสี matte เหมือนกัน จะเป็นดำแบบเทาๆอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสีสีใน It's Everything นะคะ นี่ก็คือสีสีที่สวอชไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สาวๆหลายคนเนี่ย โจ้ว่าต้องไปโดนกันอะ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไรมากที่ต้องคิดเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ใช้ได้ทุกวันนะคะ โอ้โห หยิบขึ้นมานี่ดูรวยทันที คือกากเพชรเนี่ยจับแล้วมันไม่ได้สากๆนะคะ มันจะเป็นพลาสติกเคลือบไว้ คือจับแล้วเนี่ยมันก็จะแบบเรียบๆอะ ก็จะเขียนว่าแบบ Mac Mariah Carey เอาไว้นะคะ แล้วคุณดูการแกะสลักบนแท่งลิปสติกสิคะ เป็นรูปผีเสื้อ butterfly อยู่บนนี้ แล้วคือแบบสวยงามมาก จนรู้สึกแบบนี่ถ้าเราใช้หมดไปทำไงเนี่ย เอ่อ สีที่โจ้ซื้อมานะคะ เป็นสี All I Want สีมันก็จะอันนี้นะคะ เห็นไหมสีมันอ่อนมาก คือคิดดูนี่ไฮไลท์ตานะ ปากอ่อนกว่าอีกอะ คือมันเป็นสีที่ทาเดี่ยวๆไม่ได้นะคะ มันเป็นสีที่จะต้องเอามาทากับสีอื่นด้วยอะ ไม่อย่างนั้นคือไม่รอดจริงๆ นอกจากว่าเราจะแบบ art มากๆ abstract มากๆ คือเอาปากนูดๆเบลอๆ มีวิงวิงอย่างเดียวนะคะ แล้วนี่คือสีตัวที่โจ้ซื้อมานะคะ ถ้าอยากรู้ว่ามันใช้ดีไหม ใช้ยังไง หรือว่าถ้าใครมี palette หรือว่ามีเครื่องสำอางใน collection นี้เหมือนโจ้แล้ว แล้วแบบเอ้ยจะแต่งยังไงดี คือฉันซื้อมาเพราะแบบแพ็กเกจมันสวยมาก แล้วแบบหยิบมาซื้อมาแล้ว แต่ว่าเอ้ยใช้ยังไงดีนะคะ ก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตัวแรกนะคะที่โจ้ใช้เป็น Veil Mineral Primer Oil Free นะคะ แล้วก็จะมาต่อที่คอนซีลเลอร์ใต้ตาก่อนเลยนะคะ โจ้ใช้เป็น NARS Radiant Creamy Concealer ค่ะ ตัวนี้โจ้ใช้เป็นสีวานิลาค่ะ แล้วโจ้จะใช้เป็น mac Foundation Sponge นะคะ อันนี้ นี่ไม่ได้แกะใช้เลยนะคะ เดี๋ยว พัฟนุ่มมากนะคะ อันนี้ราคา สี่ร้อย บาท จากนั้นนะคะ Foundation โจ้ใช้เป็นของ Makeup Forever Ultra เอช ดี นะคะ มันจะเป็นไม่ได้ full coverage นะคะ แต่มันสามารถ build ได้คือค่อยๆแบบว่าเพิ่มเข้าไปทีละชั้นอย่างเงี้ย ฟองน้ำเกลี่ยดีนะคะ ลื่นดี ลื่นสบายผิว แล้วก็เกลี่ย Foundation ได้เนียนดีค่ะ จากนั้นมาเก็บกรอบหน้าเก็บเหนียงสักหน่อยนะคะ โจ้จะใช้เป็นครีม Contour and Correct ค่ะ อันนี้จะเป็นของ City Color นะคะ ถือว่าราคาถูกมากนะคะ เพราะคุณได้แบบหลายสีมาก แล้วจำนวนก็เยอะด้วย วนๆหน่อย แล้วก็ เนี่ยวันนี้มาแบบ swatch ของ mac เนาะ เราก็จะใช้แปรงของ mac แล้วกันนะ อันนี้โจ้ซื้อเป็นเซตแปรงแบบนี้มานะคะ ซื้อตอนที่มันแบบเซลล์แบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าใครตามจีบันโจ้นะก็จะเห็นว่าโจ้มีโพสต์ลงไปช่วงที่มันเซลล์นะคะ ก็หลายเดือนแล้ว โจ้ใช้เป็นแปรง mac หนึ่งสามสาม เอส ซี นะคะ คือไม่เคยลองของเซตอื่นนะ แต่ว่าเซตนี้ที่โจ้ลองโจ้รู้สึกว่าคุณภาพเส้นขนแปรงมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะคะ ถ้าเทียบกับแบบราคาที่เราจ่ายไปอย่างเงี้ย เพราะโจ้รู้สึกว่ามันก็เหมือนแปรงทั่วๆไปเผลอๆ คือหาแปรงที่มันขนนุ่มกว่านี้ได้อีกเยอะมากเลย หน้าก็จะเริ่มดูมีมิติขึ้นมานะคะ จากนั้นก็มาเซตด้วยแป้งเลยเนาะ โจ้ใช้เป็นของ Bare Minerals นะคะ อันนี้จะเป็นสูตร Original สีที่โจ้ใช้เป็น Fairly Light นะคะ คือจะเป็นสีอ่อนสุด เพราะว่าพวกแป้งของโซนยุโรปเนี่ยค่ะ เขาจะสีค่อนข้างเข้ม แบบส่วนใหญ่เขาจะเน้นทาให้หน้าเนี่ยดูแทนๆ ดูสีเข้มกว่าหน้าจริงแบบประมาณหนึ่งเบอร์สองเบอร์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราจะซื้อสีที่มันขาวสุดมาเนี่ย นี่คือสีที่ขาวสุดนะ เห็นไหมคะ มันก็จะยังแบบเข้มๆอยู่ แปรงนะคะ โจ้ก็ใช้เป็นของ mac จากเซตเดิมอีกเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็น หนึ่งหกแปด เอส อี นะคะ จริงๆมันเหมือนกับเป็นแปรงแบบหัวตัดที่เอาไว้เหมือนไล่ดั้งอะไรแบบเมื่อกี้มากกว่านะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยแปรงมันจะแบบปลายบานๆนะคะ ซึ่งตัวเมื่อกี้มันจะแบบหัวเล็กกว่า โจ้เลยเอามาแบบไล่เฉพาะจุด ไอ้ตรงนี้โจ้เลยมันเหมาะกับใช้ contour พวกฝุ่นมากกว่า แต่เมื่อกี้พอเราใช้ครีมโจ้ก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะ ก็เลยจะใช้ตัวนี้เนี่ยมาลงแป้งแทน ส่วน original เนี่ยเป็นแป้งที่พอทาไปแล้วหน้ามันจะแบบ glow glow วาวๆอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาเขียนคิ้วกันก่อนเนาะ อันนี้โจ้ใช้เป็นของ Maybelline นะคะ อันนี้มันจะมีสามส่วนด้วยกันนะคะ เป็นดินสอเขียนคิ้ว แปรงไว้ปัดนะคะ แล้วก็จะเป็นหัวแบบ sponge แบบนี้ เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาตื่นเต้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาต่อที่ตาเลยนะ เดี๋ยวจะใช้แปรงของ Mariah Carey ตัวนี้แต่งหน้าให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นแปรง Eyeshadow แล้วก็ใช้ Eyeshadow Quad นี้นะคะ ดูสิ สีมันแบบสวยงามมาก คือเป็นสีที่กึ่งกึ่ง everyday look นะคะ คือจะเอามาแต่งเป็น everyday look ก็ได้ หรือว่าจะแบบใช้เป็น smoky eye หรืออะไรก็ได้มัน apply ได้เยอะมากนะคะ ใน palette นี้ ก็เดี๋ยวจะใช้ทั้งสีสีนี้เลยนะ เดี๋ยวจะใช้สีนี้นะคะ ลงไปที่หางตาก่อน เป็นสีเทาที่สวยงามมาก แปรงก็สวย แต่งไปนี่จิตใจอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขนะคะ เป็นไงคะ เป็นเทาที่สวยงามมาก ลงอีกข้าง สวยอะ โอ้ยมันเป็นเทาที่สวยงามมาก มันเป็นเทาที่แบบว่าโจ้ไม่เคยเจอนะ เทาออกแบบอย่างเงี้ย จากนั้นนะคะโจ้ก็จะใช้เป็นตัวสีออกแดงๆเบอร์กันดี้ตัวนี้เลย ทาลงไปเหนือสีเทาที่เราทาไว้นะ อันนี้ใช้ด้านนี้ไปแล้วใช้อีกด้านหนึ่งเนาะ จากนั้นโจ้จะใช้แปรงอีกอันหนึ่งนะคะ ของ Sigma นะคะ อี เจ็ดศูนย์ จะเอามาเกลี่ย blend ให้มันเข้ากัน จากนั้นนะคะก็ใช้เบอร์เดิมเลย สีแดงแดงตัวนี้นะคะ ทาลงไปที่ขอบตาด้านล่าง จากนั้นนะคะก็จะใช้สีดำด้านล่างตัวนี้นะคะ คัดลงไปตรงนี้นิดนึง จากนั้นก็จะมาใช้สีอ่อนสุดเลยนะคะ จะเป็นออกสี rose gold อ่อนๆนะ นอกจากว่าแปรง Mariah Carey ของเรานั้นใช้สีเข้มๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวโจ้จะเปลี่ยนแปรงนิดนึง สองสามเก้า เอส อี นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแปรงที่มากับเซตที่โจ้ซื้อมาเหมือนกันนะคะ เข้าคู่กันมา ทาลงไปที่หัวตาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมาทาที่หัวตาด้านล่างนิดนึง จากนั้นนะคะ โคนขนตาด้านล่างอีกนิดนึงนะ โจ้จะใช้เป็นสีดำสุดใน palette ตัวนี้นะคะ อายไลเนอร์วันนี้นะคะ โจ้จะใช้เป็น Liquid Eyeliner นะคะ อันนี้ของ ดี ยู พี อายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดัดขนตาเลย อันนี้จะเป็นที่ดัดขนตาของชูอุเอมุระนะคะ มันเป็น collection เนี้ยค่ะ ชื่อมันยาวมากเลยอะเมสันคิซุเนะ for ชูอุเอมุระ แต่พอดีเราไม่เคยมี eyelash curler สีทองมาก่อนแล้วแบบ มันดูสวยงามมากก็เลยซื้อมานะคะ แต่อันนี้ซื้อมานานแล้วนะคะ ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้ออกมาขึ้นกล้องนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกมาขึ้นกล้อง จากนั้นมัสคาร่านะคะ โจก็ใช้เป็นของ mac อีกเช่นกันเป็น Old and Naughty to Black Lash นะคะ หัวแต่หัวมันจะค่อนข้างใหญ่หน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาปัดต้องระวังนิดนึง เห็นไหมอันนี้ขนตาก็จะดูแบบหนาขึ้นมานิดนึง โอเค ตาเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นมาเพิ่มความ glow ให้หน้าอีกนิดนึงนะคะ Mineral Light Skin Finish นะคะ สี Soft and Gentle เป็นสีที่แบบว่าดังมากๆ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนมีนะคะ เริ่มที่จมูกตรงดั้งเลยเนาะ แล้วก็ตรงหน้าผากนิดนึง รับโหงวเฮ้งเวลาแดดส่องจะได้วิบวับ จากนั้นนะคะก็จะมาเพิ่มให้หน้ามันดูมีสีนิดนึงนะคะ Mineral Light Skin Finish อีกเช่นกันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสี Cheeky Bronze นะคะ ก็คือจะเป็น bronzer นั่นเองก็จะแตะแบบแค่นิดเดียวนะคะ ให้มันติดแปรงแบบว่าแค่นิดเดียวจริงๆ ก็มาทา คือเราลืมแปรงตัวนี้ไปเลยตายแล้ว คือจริงๆมันเหมาะกับแบบเอามาแบบปะแป้งอะโซ่ลืม เราทำอะไรดีอะคือมันเอามาปัดนะเพื่อนๆ <laughs> มันมีอะไรให้ปัดอีกไหมเนี่ย ไปหามาได้แล้วนะคะ ก็จะปัดเป็น setting powder แล้วกันเนาะ แบรนด์ Mineral เหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะเป็น setting powder หนูต้องได้ออกกล้องลูก แปรงดีมากค่ะ ตัวนี้แปรงดีมาก มันเป็นแปรงเหมือนคาบุกิอะแต่ว่าเนื้อมันแน่นด้วยนะคะ คือมัน dense มาก เหมือนแบบถ้าเราอยากจะใช้ blush on หรืออะไรก็ตามให้แบบสีมันเข้มๆเนี้ยค่ะ ก็ได้เลย คือมันแน่นมาก แต่ว่า เฮ้ย มันนุ่มมาก นุ่มมากๆค่ะ นุ่มมากๆ เอ้ย แล้วคือมันเป็นแปรงที่หนาแน่นพอที่จะแบบเอามาเซ็ตคอนซีลเลอร์ใต้ตาอะไรอย่างงี้ด้วยนะ หนูลูก มันดีมากค่ะ มันดีมากตัวนี้ตายแล้ว โอเค เซ็ตพอหอมปากหอมคอเนาะ ให้น้องเขาได้ออกกล้องนะคะ จากนั้นนะคะ นางเอกอีกตัวนี้ที่โจ้ซื้อมานะคะ สวยงามมาก มือสั่น <laughs> คือแพ็กเกจมันสวยงามมาก มันเป็นแบบ glitter อย่างเงี้ย คือเราก็ซื้อแปรงซื้อแบบเสียไปหลายแล้วเนาะ ถ้าลิปสติกมาอีกคือมันก็เยอะไปอะนะคะ โจ้ก็เลยซื้อมาสีเดียวนะคะ โจ้เลยเลือกสีที่โจ้แบบรู้สึกว่ามัน unique สำหรับ collection นี้ แล้วโจ้ก็ไม่เคยมีสีแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็คือสี All I Want นั่นเองนะคะ อันนี้คือ details นะคะ เป็น Butterfly อยู่วันนี้ แพ็กเกจนะคะ วิบวับสวยงามไม่แพ้ด้ามแปรงนะคะ คืออะไรเนี่ยแบบ collection นี้วิบวับ glitter แบบ โจ้ต้องเอา สี All I Want มันน่าจะมาจากเพลงของคุณแม่มารายเนาะ All I Want for Christmas is you อะไรเงี้ย คือในกล้องมันอาจจะดูเหมือนแบบ เอ้ย น้ำตาลน้ำตาลครีมครีมหรือเปล่า แต่คือถ้ามาดูกันจริงๆแล้วค่ะ มันเป็นสีแบบ โจ้คิดว่าถ้าทาไปน่าจะไม่มีสี แต่ว่าเดี๋ยวโจ้จะมาทาแบบเพียวๆ นี่คือปากโจ้เพียวๆเลยนะคะ จะมาให้ดูว่าสีมันเป็นยังไงนะ เออ สีแปลกจริงอะไม่เคยมี โจ้ว่ามันสีเอาไว้เหมือน top อีกตัวหนึ่งมากกว่า คือมันควรที่จะมีสีอะไรอยู่ด้านล่าง เราเอาอันนี้ตกเป็น glitter ด้านบนนะคะ แต่นี่คือสีแบบเพียวๆเลย ถ้าไม่ได้ทาอะไรลงมาก่อนนะ ก็โอเคนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโจ้จะลองทากับแบบลิปสีอื่นลองดูผสมเนาะ อันนี้คือแบบสีเพียวๆ อันนี้ก็จะเป็นลิปสติกของ mac เหมือนกันนะคะ โจ้ใช้เป็นครีมชีนสี Cream Cup นะคะ มันจะเป็นชมพูอ่อนๆนมๆ แล้วก็เดี๋ยวโจ้จะผสมกับอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรครีมชีสเหมือนกัน ชื่อสี Ravishing นะคะ Ravishing ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสีส้ม coral coral หน่อยเข้มๆนะ ก็จะเอามาทาผสมผสมกันนิดนึง แต่โจ้จะแตะแตะแตะลงไปอย่างเงี้ยค่ะ แค่ให้มันดูไม่ชมพูล้วน แต่ว่าเราจะไม่ให้มันออกส้มมากนะคะ อืม สีมันก็จะยังออกชมพูชมพู แต่ว่ามันก็จะมีส้มเข้ามานิดนึง จากนั้นได้เวลาศิษย์พี่นะคะ คุณแม่มารายนะคะ เป็น glitter ตัวนี้ ก็จะดูแบบ วาวๆขึ้นมา เดี๋ยวโจ้ทาไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเช็ด เท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟินไหมคะ กับการที่เราแต่งหน้าไปด้วยเจ้าสิ่งนี้ สิ่งนี้ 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 และสิ่งนี้ คือมันเป็นการแต่งหน้าที่รู้สึกว่าวิบวับมากอะหยิบจับอะไรขึ้นมานี่โอ้โหวิงวับแสบตามากนะคะ ถ้าถามโจ้นะคะว่าแนะนำตัวไหนบ้างนะคะ โจ้รู้สึกว่า อายแชโดว์ดี คือมันจะมีทั้งหมด สอง palette ด้วยกันนะคะ แต่โจ้แนะนำอ่ะ คือโจ้แนะนำ palette นี้มากกว่านะ It's Everything นะคะ เพราะ palette นี้นะโจ้รู้สึกว่าอย่างสีเทาตัวเนี้ยโหยได้ใจโจ้มาก เป็นสีเทาที่โจ้ไปหาที่อื่นไม่ค่อยเจอนะคะ เป็นสีที่แบบแปลกดี แต่รู้สึกว่า palette อันนี้เนี่ยมันจะ everyday look ยากนะคะ <laughs> คือมันจะออกไปทางแบบ smoky หรือว่าสีเข้มๆมากกว่า แต่คือสีมันสวยจริงๆนะคะ แปรงปัดแป้ง คือมันเป็นแปรงที่ปัดแป้งก็ได้ หรือว่าคุณจะเอามาเป็นแปรงที่ปัดแบบ blush on ก็ได้ หรือแบบปัด bronzer ปัด contour ตรงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย คือขนมันนุ่มมากค่ะ แล้วคือเนื้อมันดีมาก แบบเอามาปะแป้งทั่วหน้าอย่างเงี้ย คือขนาดโจ้แบบเนี่ยตบๆอย่างเงี้ยไม่เจ็บเลยนะ มันนุ่มมาก ก็เลยมีตัวนี้นะคะที่แนะนำ ส่วนลิปสติกนะคะ เอ่อ โจ้แนะนำว่าอย่างน้อยเพื่อนๆควรมี เพราะว่าดูแพ็กเกจมันสิคะ แพ็กเกจคือเวอร์วังชนะเลิศมาก มันโจ้คิดว่ามันใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละกว่าที่จะหาแพ็กเกจลิปสติกที่จะมาสู้กับของคุณแม่ Mariah Carey ได้ เพราะว่าแพ็กเกจตอนนี้คือมันกินขาดกินใจโจ้มากนะคะ คือมันสวยมากๆ แนะนำว่าให้ลองดูเป็นสีอื่นที่ไม่ใช่สี All I Want นะคะ คือสีที่โจ้แต่โจ้ดีใจที่โจ้เลือกสีนี้มานะคะ เพราะว่าเป็นสีที่แบบแปลกแล้วโจ้ไม่เคยมีแล้วโจ้ลองใช้แล้วคือโจ้ชอบ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆบางคนที่เหมือนถ้าซื้อเอาไว้เพื่อที่จะแบบเฮ้ยจะเอาไว้เติมระหว่างวันเอาไว้ใช้จริงๆอย่างเงี้ยค่ะโจ้รู้สึกว่ามันเป็นสีที่อ่อนมากแล้วก็มันแค่มีเป็น glitter วิบวับมันเหมาะกับเอาไปเป็นลุคแบบปาร์ตี้ลุคแฟนตาซีลุคแต่งเที่ยวมากกว่าที่จะเอาไปเป็นลุคแบบไปโรงเรียนไปทำงานไปมหาลัยอะไรแบบนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วเนาะเป็นไงฟินกันไหม โจ้ฟินมากคือแบบหยิบของขึ้นมาใช้แล้วโอ้ย glitter บาดตาบาดใจเข้าตามากนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จิงโจ้ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe channel ของจิงโจ้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย